ระเบิดด้านบรเฮ้ยระเบิดด้าน ไปไงครับ ด้านบอกไอ้
มาทำอะไรกันเนี่ย
ไม่เอาไปนะ sniper เดี๋ยวหาแป๊บนึงนะ
ขอโทษได้ไหมล่ะครับ
ปืน
ขอโทษได้ไหมครับขอโทษ
ไม่มันมืดจัง
ปืนชื่อ
ได้ไหมครับหมวด
อะไร เดี๋ยวมีปืนนะมี sniper เหรอ
ผมใช้เป็นเหมือนกันนะ
แด่ซ้าย ไว้หัน
เอาเอา เอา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  เออใจเย็นใจเย็นเอาปืนชี้หน้าเลยเหรอ เรียบร้อย
โดนอะไรอ่ะโดนอะไรอ่ะ
เอาเรียบร้อยแล้วท่านรู้เขายิงเอาท่านรู้ปืนยิงเลยเหรอครับ
เริ่มปลด ปลดออกจากภารกิจ เริ่มปลดออกจากภารกิจ
<laughs> มีบอกใครยิงด้วย
ใครยิง
ท่านยิงครับท่านยิงเองผมเห็นท่านยิงแล้วผม
โอ้โหชัดเลย
ไม่มีหมวกนะไม่มีหมวก อะไรวะเนี่ย
พาวเวอร์เลยเนี่ย
เรียกแปลกๆ มีที่พักให้ว่ะ โอ้โห
มีที่พักให้ขอพักได้เลยได้ไหมครับ
ที่ไหนก็ได้ครับ
แยกย้ายไปพัก
โอ้ใจดีจัง ไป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 สำรวจกันก่อนไปไป
พักไปคีกันเถอะ
ไม่ได้อาจจะมีตั้ง
เข้าห้องผู้ก่อตั้งก่อนเลย
ทางหนีกับฐานนะ
เป็นนอน นอน ไอ้เตือน มันได้แล้วพี่คะ เดี๋ยวก่อนที่จะโดน
อะไรเนี่ยมีแต่คนจ้องจะเกย์
โอ้ยเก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 
พี่อย่าเกย์ผู้ก่อตั้งอย่าเกย์ผู้ก่อตั้งดิ
ตรงนี้มีเกอย่ามองอย่ามองตรงนี้มีเก
นักบินไม่อยู่
มาเดี๋ยวบินให้
ได้เลย โอเคสตาร์ทฮอเลยครับสตาร์ทฮอ
ตาทอแล้วเอา
ปลอดภัยแล้วหนึ่งลำ
ผู้บัญชาการยังไม่ขึ้นเลย เอาเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยด้านหลัง รอขึ้นมาก่อน
ร้อยเลย
บอกแล้วอย่าสตาร์ทเครื่องตอนนี้เรียบร้อยเป็นไง
สุดท้ายผมขึ้นนอนนี้
ผู้พันผมขอไปฮอคุณได้ไหมไปฮอคุณนะฮอลำนั้นมันระเบิดอ่ะ
เอาไม่ไปละ
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย ที่เหลือไงที่เหลือทิ้งเลยไหม
แล้วดูเขาพาวเวอร์
อ๋อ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 
เอาเฮ้ย
นั่นให้
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเปิดไฟที่ใครฮอ
กด P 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 เป็นระบบแท็กซี่เออแล้วก็เบรก ตาย
ฮอไล่ฮอไล่ เอา
ฮอเรามันให้
ยังไงนะขึ้นเลยนะ
อะไรไป
ไม่ขึ้นแล้วใช่ไหมสตาร์ทเครื่องแล้วนะ
ตัดเครื่องเลย
พาวเวอร์เก็บกลับได้เลยไม่สตาร์ท
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงเอานั่นไงกูว่าแล้ว เอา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  เอา